jeddoo ขอเสนอพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมวางใจที่สุด การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า สามแสน คน สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อเป็นการสนับสนุนผม อย่าลืมใส่โค้ด jeddoo สอง ลดเพิ่มได้อีก เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay
อ๋อนึกซื้ออะไรมา อ๋อได้ยินเสียงถุงนึกว่าซื้ออะไรมา จะระเบิดใครวะ
สโมกแต่จะเข้าแล้ว
สโมกไม่รู้
เข้าไปครับ
สโมกเข้าใจให้ครับ
โยกไหมโยกไหม
ยกยกยก
เฮียเกือบไปแล้วรอดได้ไง พอดไฟเลย สวยคม โอเมนเจ็ต โอเมนเจ็ตไอโซเอ
จอยอยู่ในซ้าย
ลุมแม่งเลยลุมแม่งเลย
ฟิลิกฟิลิกเต็มเลย
จะเปิดประตูมันจะเปิดประตู
วาบวาบ โอเมน
วอเตอร์ฟอลมานะ
เมนครับเมนเมน
เฮ้ย สวย ไปเลย
เกโกเอ
อัปเปอร์มาอัปเปอร์มา
ผมบีเคนะอัปเปอร์
มาตัวหนึ่งมาตัวหนึ่ง
อืม
พี่จอยบีตายแล้ว โอเมนกับไอโซอยู่เอ
Waterfall waterfall
ได้โอเมน ว้ายโอเมนวอเตอร์ยังไม่ตาย
ทีทีมาพี่
ร้อยยี่ร้อยยี่ไอโซ
คมมาก สุดยอด
Destabilize. Stop the fire.
อุ้ยเหี้ยเพียบเลย
Show me.
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ซ้ายตัวซ้ายตัว
พี่จอยน่าจะสี่พี่
อ้าวสแตร์แล้ว
อยู่วอเตอร์ฟอลพี่จอย
ผมมีตีเดี๋ยวผมไปครับ
พี่เป็ดดูดูซีทีได้ไหม ผมคอสกับพี่ครบ
เตีย
Stop the fire.
สองตัวพี่เจ็ดด้วย
วอเตอร์ฟอร์ออวอเตอร์ฟอร์
Disappear. Got three.
ดีฟอร์ดีฟอร์
เจ็บแล้วแปดสิบ
ไม่โทษครับ
ตีไม่โดนหัว
การแฟดไปเจอ
เข้าหน้าบี
หน้าหน้าเอมีระวัง
จะไปดอกให้มัน
ไว้
ตาย
Destabilize. Making cover. No distraction.
ได้คิวจอย
อยู่อยู่เฮเว่นครับ
Contract complete. Breaking them. Stopping fire.
No peeking. I have one of these.
แต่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 โดนดึงโดนดึง
รอรอแพนให้พี่นะผมแพนให้พี่นะ
โอเคโอเค
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เอาละกู <laughs> เชี่ยยิงหลังยิงยากอย่างวะเกมนี้
I'll find you.
ซี ที ตัวหนึ่งเกโก้
วอเตอร์ฟอลเต็ม
Destabilize.
โอเมนดีไหม
ไปสู้
พี่เป็ดดึงขาให้ผมก็ได้
ระวังซี งั้นไปดูซี มันน่าจะคิดแบบเดียวกับเราแล้วมันก็เข้าซีนี่ สมองโต ใช่จริงๆด้วย
ซีซีซีเกโกซี มีวอลมีวอลรอได้ มีวอลมีแฟล
Breaking them.
เอา
มันเข้าสุดไหมพี่
ดีฟอลดีฟอลดีฟอลระวังวางเข้าแล้ว
แม่งแผนไหนวะ เฮ้ย ว่าเห็นอะไรเหลืองๆ
มีไอโซห้าห้า ร้อยสิบสองคน
นิดเดียว
จอยบี
İyi geceler.
Show me a target.
ล่าสุดบี อยู่เมนละ
พี่จอยอยู่ไหม
No distraction.
โอ้โห
Ah be abi.
ผม เก็บเลยเก็บเลย
Target down. Breaking them.
นี่นะพี่ แปดสิบแปดสิบ
บีบีบี
You should run.
โอ้
จีจี
จีจี ไว้เล่นกันใหม่ทุกคน ไปละ
นะครับ
เจอกันเจอกัน
<laughs>